วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องบรรจุตัวนี้ครับ ขั้นแรกให้เราเปิดปุ่มตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม เปิดปิดการดูดจากถังนะครับ ให้เราเปิด ถ้าต้องการใช้งานตัวเดียวก็เปิดตัวหนึ่ง ถ้าต้องการเปิดสองก็ปลดนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นความแรงในการดูดนะครับ จะเป็นตัวปรับความแรงในการดูด สองตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นปริมาณที่เราเซตไว้นะครับ ว่าต้องการบรรจุเท่าไหร่ ตรงนี้ ส่วน ตรงนี้จะเป็น เวลาก็คือการ delay เวลาเราใช้งานอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรอบ เวลาที่เรากดเข้าไปนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นการตั้งค่าของข้างบนจะเป็นของตัวนี้เลยครับ ให้เรากดตรงนี้เวลาเราจะตั้งค่าก็คือปริมาณที่ต้องการ มันก็จะพิมพ์อย่างนี้ เรามากดปุ่มกลางก็คือเราต้องการเท่าไหร่ก็ กดไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ขึ้นไปเลย อย่างนี้เลยครับ เราต้องการกี่ ml กี่ ลิตรนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ อย่างนี้เลยครับ เห็นไหม อย่างร้อย หนึ่งสิบเอ็ดจุดศูนย์ ml อย่างเงี้ยร้อยจุด หนึ่งศูนย์ ml นี่ครับ ให้เรากดตรงนี้เลย ไฟก็จะกระพริบอย่างนี้เลย เราก็กดไป
ได้เลยก็หันเอาหนึ่งนะ
ส่วนตัวนี้ก็ วิธีเดียวเลยครับ ให้กดตรงนี้ แล้วก็ปรับเอาได้เลยครับ เหมือนกันสามตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นการ reset รอบนะครับ เวลาเรากดมันจะขึ้นรอบให้เรา ถ้าเราก็คืออยากรู้กี่รอบกี่รอบเรา reset เลยครับ กดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เราก็คือเรากดเวลาดูดก็คือเราตั้งค่าแบบรัวๆ ก็คือเรากดตรงนี้มันจะวิ่งขึ้นอย่างนี้เลยครับ ของการดูด เรากดหยุดปุ๊บ เวลาที่ขวดของเราไม่เต็มให้เรากดตรงนี้ ก็คือมันจะแบบอีกนิดนึงอ่ะ ก็คืออีกนิดนึงเราเต็มมันก็จะกดจึ๊กจึ๊กทีเดียวเลยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกดแบบ เหมือนเวลาเราไม่กดตรงนี้นะครับ ไม่เหยียบตรงนี้ให้เรากดตรงนี้ได้ ส่วนตัวนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มอัตโนมัตินะครับ